สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปทำงานครับผมพี่น้อง พอดีมื้อนี้ช่วงเช้าว่างแน่ครับผม ว่างแน่ก็เลยล้างกรงเนาะครับเนาะ นี่กรงเจ้าเพชรลำเพลินครับผม เพชรลำเพลินล้างแล้วก็เปลี่ยนอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสุขภาพนะครับ เพื่อความสะอาดนกมันแซมครับช่วงนี้โอ้ นกทายขนเกือบจิทุกโตเลยครับพี่น้อง แซมก็เลยล้างครับผมล้างออกอันนี้กรงของไอ้ เทพน้อยเมืองกาญครับพี่น้องเทพน้อยเมืองกาญผมใส่พะเนียดขึ้นบ่ได้เอาขึ้นนะครับบ่ได้เอาขึ้นฝึก ครับ บ่แล้วหรอกครับพี่น้อง ล้างของก็ล้างเจ้าเพชรลำเพลินเสร็จ พอล้างเจ้าเพชรลำเพลินเสร็จแล้วที่นี่เอาเจ้าเพชรลำเพลินใส่พะเนียดนะครับพี่น้อง ใส่พะเนียดขึ้นครับ หอยตากตานอยู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล้างกรงอยู่เอ้านกผมคือเศร้าขันวะคือเศร้าเรียกกันพุ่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 นพี่น้องพุ่น พุ่นล่ะหึ อีหยังล่ะ โอ้ยสว่าตอน หึคือเป็นหนึ่งทันเนาะนี่นะ <laughs> ครับ โอ้นี่ตะข้อกำลังสิหลุด โอ้หอยตักตานอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเอาลงอยู่ครับ โอ้ยเพชรลำเพลิน เอาติดตะข้อครับพี่น้อง เดี๋ยวตะข้อกำลังสิหลุดละมั้ง โอ้โอ้ตาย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  ครับ เดี๋ยวไปเอาลงมาเบิ่งครับโอ้ย จะว่ามาติดจังไดเนาะ ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ สว่าหน่อย ปลดครับพี่น้องปลดปล่อยโอ้ คือหลอกค่อยข้อมันจังซี่เนาะพี่น้อง สิหลุดแล้วดิแต่ว่าหลอกใส่ข้อซื่อๆ โอ้ยมาติดจังไดวะ ฮะ ก็อ้วนดีแท้วะ อ้วนดีแท้สว่าน้อย เอ้า ปลดจังไดเนาะทีนี้เนาะ เพชรลำเพลินคือหมานเด้อเอาไปนำซะไปหยังว่าเฮ็ดงานมื้อนี้ เอาไปนำซะบ่เพชรลำเพลินเอาครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ติดจังไดบุเนี่ย หัดข้อเลยครับขออนุญาตก่อนพี่น้องขออนุญาตปลดจักหน่อยก่อนครับ นี่พี่น้อง ปลดออกมาแล้วครับเบิ้งพี่น้องครับผม เบิ้ง นิ้วซี่ เล็บขาดอีกต่างหากพี่น้อง โอ้ยจากมาติดจังไดเนาะสว่าเอ้ย ติดจังไดล่ะ นิ้วขาดอีกต่างหากครับผม นี่ ปล่อยครับพี่น้องปล่อย คืนสู่ธรรมชาติ นะครับ คือล้างกรงครับผมล้างกรงช่วงเช้าๆพี่น้อง โอ้มาติดจังไดล่ะเนาะ นะครับนิ้วขาด นี่ก็บ่เลี้ยงหรอกครับผมก็บ่ค่อยเลี้ยงครับผมเพราะว่าผมบ่รู้จักสูตรนะครับเนาะ เขาสว่าบ่รู้จักสูตรก็เลยบ่อยากเลี้ยงครับผม พี่น้อง มาแบบผิดคิวจังไดบุนี่ ครับพี่น้อง คือผมก็สิล้างกรงครับผมล้างกรงผมก็เลยเอานกผมไป ขึ้นหน้าบ้านเนาะครับเนาะ ขึ้นหน้าบ้านแล้วที่นี่ก็สิล้างทำความสะอาดก็สิเข้าไปเฮ็ดงานครับพี่น้อง บ่ได้ออกต้อนกให้พี่น้องได้ ชมหรอกครับมื้อนี้แค่เอานกขึ้นห้องแล้วก็ ล้างทำความสะอาดกรงเนาะพี่น้องเนาะ เทิงมันทายขนทายหยังนำก็เลยเปลี่ยนไป เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารเนาะครับเนาะ ตำรานกเขาชวานี่ ผมก็เบิ่งบ่ออก เนาะครับเนาะก็บ่มีความรู้เลยล่ะครับนกเขาชวาเนี่ยบ่มีความรู้ รู้แน่แต่ว่า ปากเหม็น เลี้ยงบ่ได้ปากห่างปากเบี้ยวประมาณนี้แหละครับ ตาพวกนี้ก็ บ่มีความรู้คือกันเนาะครับเนาะ ว่ามันเป็นลักษณะใด แต่ว่าคันเพิ่นก็ว่าเล็บขาดเล็บหยังบ่เป็นตาเลี้ยง แข็งสีนั่นสีนี้นะครับเนาะ นี่เล็บขาด นกพิการครับถือว่าเป็นนกพิการไปนะครับเนาะ ถือว่าเป็นนกพิการไปผมก็บ่รู้คือกันครับบ่รู้ตำราคือกัน นะครับพี่น้อง ต้องปล่อยครับผม โอ้ โดดใส่พะเนียดจังไดวะ ครับพะเนียดซ่านหักพี่น้องพะเนียดซ่านหัก เอาผมก็เอานกขึ้น นั่นนำก็บ่แน่ครับหรือผมจะเอานกไปนำบุมื้อนี้ เอาไปห้อยไว้หน้าโรงงานนั่นปล่อยมันฮ้อง ปล่อยมันขันนะครับเนาะ บ่ออกหลายก็ นกเล่นในตุ่มเนาะครับพี่น้อง ซ่านหัก เข้ามามันสิหลุดแล้วล่ะครับแต่ว่าคันล็อกคอมันไว้ครับผม ล็อกคอไว้ โอ้ คือสิหมานแท้ล่ะเพชรลำเพลิน ได้ฮอดสว่าไปทั่วแท้ แซมครับผมนกแซมครับช่วงนี้พี่น้องนกผมกับแซม ครับ แซมแน่ผัดแน่ นะครับทายขนแน่ครับเพราะว่าอากาศมันบ่คงที่ครับพี่น้อง ละข้างคาเทิงผมมัน ซื้ออาหารผิดร้านน้ำครับพี่น้อง <laughs> ร้านเก่าหมดไปซื้อร้านใหม่สีคนละเม็ดครับผม เม็ดสีขาวสีออกเป็นสีสมๆแน่น้อย นกผมทายขนเกือบเบิดทุกโตเลยครับ โอ้โหงานเข่าเลย ครับ ก็เลยเนี่ยไล่ล่างเนี่ยครับไล่ล่างมือละกงสองกงก็ยังดีครับ นี่ครับ พวกขี้ต้องล้างออกครับพี่น้องล้างออก กระป๋องน้ำล้างไหม อาหารมันยังนั่นอยู่ก็บ่ล้างออกครับแต่ว่า อันนี้ผมก็ไล่ล้างออกหมดแล้วครับเพชรลำเพิ่นครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตล้างกรงก่อนครับผมไม่ได้เข้าไปเฮ็ดงานอีกเที่ยนึงเนาะครับพี่น้องเนาะ จังใดกะ จังคอยแต่รอเบิ่งคลิปว่าผมสิไปไสอีกเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวครับนี่ ไปปล่อยอันนี่ก่อนครับนี่ ปล่อยบักหน่อยนี่ก่อนเอาครับพี่น้อง ได้เวลาปล่อยแล้วเนาะครับเนาะ ผมก็บ่รู้ เนาะครับบ่รู้บ่มีความรู้เลยหรอกครับนกเขาสว่าเนี่ยแต่ว่าคัน เพิ่นว่า ตัวผู้ก็จับคือยังนกเขาใหญ่ แล้วแต่ว่าคัน ในปากเหม็น ปากเบี้ยว พวกนี้ครับเล็บขาดเล็บกุดพวกนี้เพิ่นก็ ถือคือกันครับคือนกเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็ตำรานกเขาชวาก็ บ่ทันได้ศึกษาครับพี่น้องบ่ทันศึกษา นะครับเนาะบ่ทันศึกษาครับ เอาเหมือนเดิมครับพี่น้อง ใดที่เฮาบ่ต้องการเนาะครับก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้เขาสืบพันธุ์ต่อไปเนาะครับพี่น้อง บ่ได้กินบ่ได้ฆ่าดอกครับ เนาะครับมาเลี้ยงก็บ่ได้ฆ่าอันนี้ผมบ่เลี้ยงผมก็ปล่อยครับ บ่เลี้ยงก็ปล่อย ให้เขาระบบสืบพันธุ์ระบบนั่น ไปเนาะ อย่ามาโดดใส่เขาอีกที่นี่ จำไว้จื้อไว้เห็นนะ มันหลายครับ นะครับแถวบ้านผมมันหลายสว่าหน่อย เอาครับปล่อยครับพี่น้องปล่อย ให้เขาสืบพันธุ์ให้ระบบสืบพันธุ์เขาต่อไปเนาะครับเนาะ ระบบสืบพันธุ์ขยายพันธุ์เขาต่อไปครับ เอาครับไปแล้วครับพี่น้องที่นี่ ไป เอาครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเอานกขึ้นไว้จักน้อยนะครับเนาะ สิล้างกรง พอแต่ล้างกรงแล้ว ผมสิเข้าไปเฮ็ดงานครับ เข้าไปเฮ็ดงาน เจ้าเพชรลำเพลินครับ ขึ้นใส่กอกล้วย ขึ้นไว้หน้าบ้านครับพี่น้อง ขึ้นไว้หน้าบ้าน นะครับเนาะ ขึ้นหน้าบ้านล้างกรงครับผม ล้างกรงล้างขี้นี่ครับ นี่นะครับนกแซมพี่น้องเบิ่งขนหลอดอยู่หน้านะครับ ขนอยู่หน้าเป็นหลอดอยู่ นะครับแซมทั้งอากาศทั้งอาหารน้ำผมก็ได้ เอาครับเดี๋ยวค่อยเจอกันไหมครับผม ขออนุญาตไปล้างกรงแล้วก็สิเข้าไปเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเลยขนหลุด ค่อยเจอกันไหมในคลิปหน้าครับพี่น้องยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง คลิปนี้เช้านี้ครับสันๆผิดคิว เจ้าเพชรลำเพลินนะครับจัดสว่าครับผม คอยเจอกันไหมครับผมในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปเพชรลำเพลิน ตากแดด